สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนาการตลาดรุ่นใหม่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงนะคะพาทุกคนมาอยู่กันที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงค่ะวันนี้มีตลาดนัดเกิดขึ้นที่นี่ค่ะชื่อว่าตลาดนัดปันสุขวันศุกร์ค่ะข้างในจะมีอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับตลาดนัดปันสุขวันศุกร์นะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาจับจ่ายใช้สอย เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดพัทลุงของเรานะคะ สามารถมาจับจ่ายกันได้ที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงทุกวันศุกร์ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปค่ะ